กติเวลาผมอยู่ญี่ปุ่นคือเวลาผมไม่รู้ผมก็จะถามแบบพี่พี่คำนี้พูดว่าอะไรนะแล้วก็จะจำได้ไง
อ่า อยากรู้คำว่าอะไรจากคนญี่ปุ่นเลยดีกว่าอ่ะสักคำหนึ่งไหม
อยากรู้ว่าอะไรจริงๆก็รู้เยอะอยู่นะ
อ่า เออ อันนี้เรียกขิงปะ อันนี้เรียกขิงอยู่นะ
ไปอยู่นู่นก็คือผมพูดญี่ปุ่นตลอดเวลาแล้วพูดจนแบบว่าพี่แจ็ครำคาญเลยครับ
ก็คือแบบว่ากลับมาเป็นคนไทยก่อนได้ไหมเงี้ยเหรอ
ได้ครับได้กลับเป็นคนไทยก่อนตอนนี้ก็เป็นคนไทยครับ
อ่า อ่า
ใช่ เป็นคนศรีสะเกษไง
เอาคนศรีสะเกษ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 
ศรีสะเกษ
ประโยคบอกรักญี่ปุ่นได้
ได้ครับผม ไอしてるไอしてる แล้วคำหนึ่งที่ผมเรียนคำแรกเลยที่พูดในแฟนมีตนั่นก็อะไรนะ อานาตะคาวาอิไดสกิ
อาหน้าตาว่าคาวาอิคาวาอิแปลว่า cute right
เป็นผมเขียนไว้ในโน้ต
เฮ้ย
แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันจะต้องนึกเองแป๊บนึง
เออ challenge challenge
私はイケメンだよนะ
right มันแปลว่าอะไรครับเมื่อกี้แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรครับ What does this mean? This นี้ แปลว่ามันแปลว่าหล่อ
เอาไป ก็นั่นแหละแปลว่ารออย่างเดียวแหละถ้างั้นอ่ะเออหมายถึงรอแหละ อ่ะคราวนี้พูดถึงซีรีส์